ความเท่าเทียมในการจองคิว กฎเหล็กของเจ๊ไฝที่ทุกคนล้มเหลวในการเข้าใจ การจองคิวทานอาหารที่ร้านเจ๊ไฝประตูผี มิชลินสตาร์กลายเป็นประเด็นสนใจของสาธารณชน เมื่อเร็วๆนี้ หลังจากเกิดปัญหาการจองคิวและราคาที่ถูกผิดปกติล่าสุดคุณเอทิพวรรณ ภูริศรีศักดิ์ลูกสาวของเจ๊ไฝได้ออกมาอธิบายและย้ำถึงกฎเหล็กของร้านซึ่งมุ่งเน้นไปที่ความยุติธรรมและความเท่าเทียม ให้กับลูกค้าทุกคนแต่ทำไมกฎเหล็กเหล่านี้กลับกลายเป็นประเด็นที่คนเยอะเข้าใจผิด และที่สำคัญทำไมร้านต้องมีกฎระเบียบที่เข้มงวดถึงขนาดนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่คนเยอะพลาด คุณเอเปิดเผยว่าสาเหตุหลักของกฎเหล็กเหล่านี้มาจากปัญหา นายหน้า หรือคนรับจ้างจองคิว ที่กว้านจองโต๊ะแล้วนำไปขายต่อให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจในราคาสูง ซึ่งไม่เพียงแต่เอาเปรียบลูกค้าที่มาต่อคิวอย่างถูกต้องแต่ยังกระทบต่อชื่อเสียงของร้านอีกด้วย ดังนั้นกฎเหล็กเหล่านี้จึงเกิดขึ้นเพื่อป้องกันปัญหานี้ และรักษาความยุติธรรมให้กับลูกค้าทุกคนที่ต้องการมาทานอาหารเจ๊ไฝอย่างจริงจัง และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดคุณเอ๋ย้ำว่าลูกค้าจำเป็นต้องทำความเข้าใจกฎระเบียบของร้านก่อน ใช้บริการเช่น การจองคิวต้องทำผ่านช่องทางที่ร้านกำหนดเท่านั้น ห้ามขายต่อหรือโอนสิทธิ์การจอง และหากพบว่ามีการขายต่อการจองจะถูกยกเลิกทันที ต้องมาตามเวลาที่จองไว้หากไม่มาตรงเวลาร้าน จะต้องตัดคิวให้สิทธิ์ลูกค้ารายถัดไป แต่ที่นี่คือจุดที่คนเยอะต่างคิดว่าเป็นการเข้มงวดเกินไปคุณเอ๋ยอมรับว่ากฎระเบียบเหล่านี้ อาจทำให้ลูกค้าบางส่วนรู้สึกไม่สะดวก แต่นี่เป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อรักษามาตรฐาน และให้บริการลูกค้าส่วนใหญ่ได้อย่างเท่าเทียมคุณเอ๋หวังว่าลูกค้าจะเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของร้าน แล้วคุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับกฎเหล็กของเจ๊ไฝหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามีวิธีอื่น ที่ดีกว่าเพื่อแก้ปัญหานี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย